รู้ว่าไฟแดงอยู่แท้
Yes, that's correct, ma'am.
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ถนนคนเดินน่ะ
อื้อหือคนอย่างเยอะอะ
ต่างชาติดูดิ เนี่ยถนนคนเดินใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราก็หาจอดแถวนี้
เบอร์เกอร์คิง ตื่นเต้นบ้านมึงไม่มี
เรามาเดินถนนคนเดิน ท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ กว่าจะหาที่จอดได้โคตรเยอะเลย ตรงกับช่วงเทศกาลฝรั่งมาเดินเยอะมาก เลยมาเดินเป็นพิธีดูว่ามันมีอะไรน่าสนใจ ฝนตก เซ็งเลย
ก็เหมือนใน ตลาดองค์พระยังไงไม่รู้อ่ะ
ก็ดูว่ามันมีความแตกต่างจากบ้านเราไหมแค่นั้นแหละ
เนี่ยก็ดูดิก็กลับเหอะหนาวอยากนอน
ไหนๆมาถึงแล้ว
ขอประกาศเสียงจากสายจากกองอำนวยการเสียงจากสายถนนคนเดินเชียงใหม่วันอาทิตย์เรื่องขอย้ายรถครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถกระบะฟอร์ดนะครับรถกระบะฟอร์ดทะเบียนบใบไม้วแหวน2526ที่จอดอยู่ในวัดสะดือเมืองขอความกรุณาไปย้ายกับพ่อรถของท่านไปจอดเตอร์รถคันอื่นเปิ้ลนะครับ ท่านที่เป็นเจ้าของรถกระบะฟอร์ดนะครับทะเบียนบใบไม้วแหวน2526ที่จอดอยู่ในวัดสะดือเมือง ขอความกรุณาไปย้ายเถอะครับว่ารถตังออกรถตังในคนลำบากนะครับฉะนั้นขอความกรุณาสำคัญครับท่านเป็นเจ้าของรถกระบะฟอร์ดทะเบียนบใบไม้วแหวน2526ขอไปย้ายเถอะครับที่วัดสะดือเมืองครับ ตอนนี้ที่เวทีการแสดงในงานเชียงใหม่เขาดาวที่เพื่อเขามีการประชับเป็นการแสดงจากชมรมนักศิลปะวัฒนธรรมเชียงใหม่ก็เปิดเวทีใหญ่แสดงอยู่และขณะเดียวกันเวทีที่หน้ากองบริการเขตบางไทรก็เป็นการแสดงจากชมรมรักศิลปะวัฒนธรรมเช่นเดียวกันครับเอาแสดงไปพร้อมกับสองเวทีเลยครับครับตอนนี้ขอครับมาที่เวทีการแสดง
ไข่ปาล์มคืออะไรอ่ะ
ไม่น่าเลย
ไข่คกคืออะไรอะ
ไม่น่าไปซื้อที่ดอย
ไข่ปาล์มไข่คกคืออะไรอ่ะ
กินดิ
คืออะไรอ่ะ
What is that
ไข่ย่างไง
ไข่ปาล์ม ปาล์ม คืออะไรอะปาล์มคืออะไร คนเหนือแม่ใครเป็นคนเหนือนะ นิ่งเลย
เห็นมีใส่พวกไอ้นี่ด้วยอะ
ถ้าซื้อคิดว่าซื้อมา ซื้อเผื่อพรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้
ฝนตกไปแล้ว
ของครบมึง
อืม เรามาส่องสาวเกาหลีดีกว่า อืม
เหมือนเมื่อวานนะเยอะกว่า
เหรอ
ถึงเท่าไหร่คะ
ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เอาเสื้อไหมเนี่ย
เวรกรรม
ช่างก็ขายผ้าพันคอ ผ้าคลุม ให้แค่200เองนะ
สวัสดีครับ เส่งจิตอะ เรามาส่งออปป้าเกาหลี มาส่งออปป้าเชียงใหม่ นั่นสิ ไม่วนเหรอ
มาดูใกล้
ดูใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะใส่ได้ ทำไมเขาฮิตนิยมตัดเกรียนตรงนี้แล้วข้างบนแม่งฟูๆอะ เกาหลีอะ โอ้ โอ้ย
โอ้โห บางทีงานพวกนี้เขาไม่ให้ถ่ายเป็นโนฮาว
เอาเหรอ ทำไมอ่ะ
ก็เขาว่าสิ่งนี้ก็ไปก๊อปว่าเขาว่า
มันก็งานเขานะ แอปแตกแอปแตก โทษครับ
บอกว่าไม่เอาหวาน
พี่นี่สั่งอะไร
อะโวคาโดปั่น ชาเขียว อยู่บ้านปั่นกินเอง
เจออะไรกูได้หมด ไม่เอาอ่ะ
นี่ก็หมดแล้วเนี่ย
เอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นครับ
ทำไมสำเนียงมึงไปแล้ว ไปคนดอยแล้ว อะไรอ่ะพี่นี่น้ำอะไร
อะโวคาโดปั่นใส่นม อร่อยอ่ะ กลิ่นมันมันกินดิ
ไม่เอา ไม่ชอบอะโวคาโด ที่นี่ ทำไมมันถูกกว่าบนดอยวะ บนดอย สิบ
ชอบหวานไหมคะ
ครับชอบหวานๆครับ
ไม่ใส่มะพร้าวด้วยปะคะ
ใส่เมื่อกี้เห็นอยู่
ถ้าว่ากลิ่นมะพร้าว บนดอยก็ต้องลงมาซื้อของข้างล่าง
อืม ที่นี่แบงค์20
ได้เท่าไหร่
35นี่ไง นี่เขาร้านอะไรวะเนี่ยร้านขายเบเกอรี่เหรอ ข้างในอ่ะ
นี่เอาวางไว้แล้วมันก็สุกเลย
เปล่าครับเห็นตอนไปซื้อเขาเนาะเขาจะห่อหนังสือพิมพ์ไว้
ต้องห่อไว้บน
ค่ะถ้าแม่นก็ใส่ถุงแล้วก็มัดแน่นๆ ค่ะ รอได้ข้างหน้านะคะ
อร่อยมาก อร่อย อร่อย อร่อย
ก็ดูรองเท้าแม่ดิ